ช่วงนี้นะคะ ทุกคนก็นั่นแหละกวนมีทอดมีถูกต้องนะคะกวนมีทอดมีนะคะ <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับรุ้งนะคะ ไป 1,500 คน 1,500 คนกดค่ะ 1,500 คนกดเลย สวัสดีค่ะสวัสดีช่วงนี้ก็มีศึกเยอะหน่อยนะคะมีศึกติดพันกับหัวเมืองฝ่ายเหนือนะคะ นะคะ มีศึกติดพัน มีงานศึกนิดนึงนะคะแต่ทุกอย่างโอเค ทั้งงานหลวงงานลาดนะทั้งดราม่าดราเม่นะจ๊ะดราม่าก็ดีค่ะ ขายของค่ะขายของทุกโพสต์ ไม่ต้องกลัวนะคะ ไม่มีโพสต์ไหนที่ไม่ขายของนะคะขายของทุกโพสต์จ้ะ ขายของทุกโพสต์จ้ะ นะ ไม่ต้องกลัวอ่ะล่าสุดก็มี FC หมอบีนะคะก็เขียนมา ขอความเป็นธรรมนะเพื่อความเป็นธรรมของท่าน ดิฉันก็ต้องรับเรื่อง และเราก็พูดถึงเรื่องนี้เยอะถ้าเราไม่โพสต์ให้เขาดิฉันก็จะรู้สึกว่าเราไม่มีความ ไม่วางใจเป็นกลางเท่าไหร่นะต่อให้เรา จะตั้งคำถาม ต่อตัวหมอบีเยอะแต่ถ้าในมุม FC อ่ะ เขาอยากจะเสนอมุมมองเราก็ต้อง ให้โอกาสเขาเขาอุตส่าห์ เขียนมาหาเราและก็แสดงว่าเขาไว้ใจเราและก็ยังคงมองว่าเรายังพอมีความเป็นกลางอยู่บ้าง นะแล้วป๋าหนุ่มก็แชร์ไปเรียบร้อยนะคะก็มีการกดแชร์กดอะไรกันไปใดๆไปนะ โดนช่ำนะคะอ่ะพี่สงสาร นะเต้แสง ดาวรถแห่ นะคะ ก็ เยอะแยะมากมายเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะคะที่เขาเขียนมาแต่ใครใจดีเคาะจอเคาะใจและกดตะกร้าสั่งทุเรียนทอดก่อนถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่านะคะนะ ถ้าใครอยากฟังเรื่องเล่าที่ FC คุณหมอบีเขาเขียนมา ถึงดิฉัน นะจ๊ะ เดี๋ยวดิฉันจะ อันนี้ให้ รักคุณแพรรี่ค่ะขอบคุณทุกคนนะคะอ่านแล้วยาวมากใช่ใช่ หลักๆเขาไม่ได้จะมาแก้ตัวอะไรแทนหมอบีนะคะเขาแค่จะมาสะท้อนมุมมองในมุมมองของเขาในฐานะเขาเป็น FC ว่าทำไมเขาถึงศรัทธานับถือแล้วก็ติดตามหมอบีมานะคะ ก็เขาก็พูดชัดอยู่ส่วนเรื่องเงินก็ให้มันว่าไปตามกฎหมายแต่ว่าในมุมของเขาอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นการพูดถึงเรื่อง มันเป็นการพูดถึงเรื่องของมุมมองของความศรัทธามากกว่าในมุมของเขาเขาก็อยากชี้แจงว่า หมอ บีก็มีหลายมุมหลายด้านนะที่เขาเห็นว่ามันควรแก่การที่เขาจะชื่นชมติดตามนะซึ่งมันเป็นคนละเรื่องกับกรณีที่มันมีเรื่องพัวพันกับเรื่องเงินบริจาคหมายถึงเรื่องหลักคิดอะไรของเขาอะแล้วก็การทำงานบางส่วนในฐานะที่ FC ที่ติดตามมาเขาก็อยากชี้แจงดิฉันก็ ไม่รู้ว่าเขาตั้งใจจะให้เขียนมาให้ดิฉันอ่านหรืออยากให้ดิฉันโพสต์นะคะ <laughs> แต่ว่าดิฉันอ่านแล้วดิฉันก็รู้สึกว่าเขาก็ คงอยากจะให้โพสต์ด้วยแหละนะดิฉันก็เลยอ่ะ โพสต์ไปดิฉันไม่อยากอ่านคนเดียวดิฉันก็อยากให้คนอื่นช่วยกันอ่านด้วยถ้าเขาบริสุทธิ์ใจจริงนะคะเพราะดิฉันอ่านคนเดียวก็แค่นั้นแหละดิฉันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียกับเรื่องนี้นะคะหมายถึงเรื่องความเชื่อความศรัทธาดิฉันไม่ก้าวล่วงอยู่แล้วดิฉันมีปัญหาแค่กับเรื่องของว่า เรื่องของการทำบุญ แค่นั้นเลยนะคะอ่ะกดตะกร้านะคะ 1,300 คนไปออเดอร์แรกมาไหม เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังเขาจะเข้าใจไปก่อนถ้าออเดอร์แรกมาเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังได้รับสินค้าแล้วค่ะอร่อยมากๆขอบคุณค่ะไปกดทุเรียน ไม่เป็นทุเรียนทอดก็เป็นทุเรียนกวนให้สักถุงหนึ่งก่อนนะคะก่อนที่เราจะคุยกันในค่ำคืนนี้ก็อาจจะลากยาวๆไปจนถึงประมาณสัก 4 ทุ่ม 5 ทุ่มนะคะเพื่อขายของนิดหนึ่งอร่อยจริงๆนะคะขอบคุณค่ะนี่เห็นปะล่ะ ทุเรียนการันตีนะคะทุเรียนการันตีว่าอร่อยมาก กดตะกร้าเถอะ กดตะกร้าเถอะบอกแค่นี้แหละว่าฉ่ำก็คือฉ่ำ อร่อยก็อร่อยนะคะ FC เขาก็เขียนดีเข้าใจค่ะเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังค่ะแต่เดี๋ยวขอเปิดตะกร้าแป๊บหนึ่งก่อนเดี๋ยวขอเปิดตะกร้าแป๊บหนึ่งก่อน นะคะได้สัก2บ้าน3บ้านก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะ อ่านให้ฟัง นะจะมาทุเรียนกวนอร่อยมากขอบคุณค่ะตอนนี้ขอทุเรียนทอดหรือทุเรียนกวนก็ได้สักถุงหนึ่งก่อนค่ะแม่ไปกวนมีทอดมีใจดีกดไป กวนมีทอดมีใจดีกดไปวันนี้ไม่ได้พาไปชมบ้านนะคะเพราะว่าฝนตก แล้วฝนก็ตกได้ตรงเวลาเลยปกติดิฉันก็5 โมงดิฉันก็เตรียมตัวแล้วจะไปเดินให้อาหารเต่าอาหารปลานะ สรุปก็ ไม่ได้ไป นะฝนตกอีกแล้วที่จันทร์แล้ววันนี้ก็ไปโอนอันนี้มา ไปเอาโฉนดที่ดินมาอะไรมานะคะ ไปเอาโฉนดที่ดินมาอะไรมาฟิตไดไม่มีค่ะแล้วก็ยื่นเรื่อง รังวัดที่ดินไปแล้ว ที่ดินใหม่เพราะว่าเดี๋ยวจะต้องทำรั้วทำอะไรอีกโอ้ยทุกคนมีแต่เรื่อง สูญเสียเงิน มีแต่เรื่องสูญเสียเงิน นะนั่นแหละ แต่เป็นแพรรี่อ่ะ ทำยังไงได้ล่ะ ก็ต้องสู้กันต่อไป ก็ต้องสู้กันต่อไปขายของกันต่อไป นะ อยากปรึกษา เรื่องต้นโพใหญ่ อยากปรึกษา แล้วทางนี้ก็ซื้อเพื่อทุกๆคนจะได้ฟังโอเคโอเค เล่าเดี๋ยวจะหาว่าแหมซื้อแล้วมาอีกบ้านนึงไปกดอีกบ้านนึงไปกด ถ้าอยากฟังที่ FC เผื่อใครขี้เกียจอ่านและใครไม่ชอบอ่านอะไรยาวๆดิฉันจะเอามาอ่านให้ฟังอีกรอบนึงว่าในมุมมองของคนที่เขาศรัทธาตัวหมอบีเขาศรัทธาที่ตรงไหนและเรื่องเกี่ยวกับเงินเขามองยังไงเรื่องใบอนุโมทนาบัตรนู่นนี่นั่นเขามองยังไงนะจ๊ะ ทำเพื่อ <laughs> เอาก่อนไปกดก่อนไปคุณเต้แสงดาวอย่าไปพิมพ์อะไรเพอเจอร์ค่ะคุณเต้ค่ะอยู่กับชีวิตจริงนะคะตื่นก่อนค่ะ นะทุกคนต้องตื่นก่อนอยู่กับชีวิตจริง อะไรจริงนะคะ มีไหมคะมีไหมคะ มีไหมจ๊ะ3ออเดอร์แล้วมีไหมคะมีไหมคะมีไหมคะ ต้นโพไปลากที่บ้านคนอื่นควรทำยังไงคะตัดค่ะ ต้องตัดค่ะถ้าสมมุติว่า รากต้นไม้เรามัน ไปทำให้บ้านคนอื่นเขาเสียหายต้องตัดค่ะ ต้องโค่นเลย ถ้าไม่โค่นก็ลองหาวิธีดูว่าจะตัดรากมันได้หรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าหรือจะล้อมแล้วก็ย้ายถ้าเสียดายต้นไม้ก็ล้อมไหมลองล้อมแล้วก็ย้ายไหมคะ มีพื้นที่ไหมถ้าเสียดายเนาะตัดมันจะดูแบบง่ายไปมากง่ายไป ล้อมไหมคะหรือตัดราก ไม่ต้องทำพิธีค่ะต้นไม้คือต้นไม้จะไปทำพิธีอะไร ไม่ต้องทำพิธี ต้นไม้คือต้นไม้ค่ะ ทำ <laughs> พิธีอะไรกัน <laughs> ไม่ต้องทำพิธี ไม่ต้องทำพิธีเลยเอามาพิธีพักก่อน ไปอ่ะหนึ่งบ้านค่ะมากดเลยหนึ่งบ้านมาค่ะเดี๋ยวเราจะได้เล่า ความเห็นของ FC ขอบคุณสำหรับของขวัญนะคะ ยังว่างอยู่ยังว่างอยู่เคลียร์ดราม่าอะไรแต่แล้วก็ยังมาอยู่นะคะไม่ต้องกลัวว่าแพรรี่จะหนีหายไปไหนยังอยู่ค่ะ ไป ยังอยู่ ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่ค่ะ ยังอยู่ค่ะ ไป กดตะกร้าได้เลยกดตะกร้าได้เลย กดตะกร้าได้เลยนะคะขอบคุณค่ะกดตะกร้าได้เลยค่ะ ขอบคุณคุณเต้นะคะขอบคุณค่ะนี่แหละคุณเต้น่ารักมากอ่ะ ไป ต้นโพที่ หมู่บ้านล้มตอนฝนตกแรงมากจ้างคนตัดโอ ตัดต้นไม้แพงนะคะไม่ถูกนะตัดต้นไม้ยิ่งเป็นต้นใหญ่อะแพง ตัดต้นไม้ไม่ถูกค่ะ ตัดต้นไม้ไม่ถูกค่ะแพง ไปค่ะ จะฟังยัง จะฟังหรือยังพร้อมกดหรือยัง พอดีมีคนเอาสารมาตั้งเอาชุดมาถวายในต้นโพนั้นค่ะกทมร้องเรียน จัดการเลยค่ะจัดการค่ะหรือถ้ากลัวแบบไม่สบายใจอะไรก็เราก็ทำพิธีอะไรในแบบของเราเพื่อให้เราสบายใจก็ได้นะคะมันไม่ได้เสียหายอะไร ถ้าเราเชื่อเรื่องว่ามีรุกขเทวดามีอะไรสิงอยู่ในต้นไม้นั้นก็ทำพิธีบอกกล่าวไปค่ะแต่ถ้าเป็นดิฉันดิฉันก็ตัดเลยดิฉันก็ไม่ค่อยจะเชื่อเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ พี่สงสารหลวงพ่อไหมครับสงสารตัวเองค่ะ ตอนนี้ตัวเองกำลังออกศึกอยู่นะคะกำลังอยู่ในสนามรบ <laughs> นะคะ สงสารตัวเองค่ะก่อนจะสงสารคนอื่นนะ นะ นะคะ สงสารตัวเองก่อนเนาะ นะ สงสารตัวเองก่อนนะกดตะกร้าก่อนค่ะจะไม่มีกินอยู่แล้วค่ะตอนนี้กดตะกร้าก่อน กดตะกร้าก่อนลบรัวมาก <laughs> กดตะกร้าก่อนค่ะ ใจดีกดตะกร้านะคะใจดีกดตะกร้าก่อนเลยใจดีกดตะกร้าก่อนเลย ไปเลยใจดีกดตะกร้ามาเลย ใจดีกดตะกร้า วันนี้ก็มีแซะนิดๆหน่อยๆอยู่เห็นโพสต์อะค่ะอ๋อก็มีธรรมดาค่ะ นะคะเป็นคนดังมันก็ เหนื่อยนิดนึงมันก็เหนื่อยนิดนึงนะจ๊ะ กดตะกร้าดีกว่าค่ะกดตะกร้าดีกว่าดิฉันยังโอเคถ้าทุกคนกดตะกร้าจะขอบคุณมากค่ะ ไป พวกที่มาด่าพี่เสียหายคิดจะฟ้องบ้างไหมต้องชัดๆก่อนค่ะแล้วดูความเสียหายก่อนถ้าเป็นแบบ ทั่วๆไปดิฉันก็ไม่ค่อยอยากจะนี่เท่าไหร่นะคะมันเสียเวลา ถ้ารู้สึกว่ามันเป็นความเสียหายในวงกว้างแล้วมันทำให้ผู้คนเข้าใจผิดอย่างรุนแรงอาจจะต้องปกป้องตัวเองนะคะ ใช่แต่ถ้าคนว่างจริงๆเขาก็ฟ้องได้แหละละเก็บคอมเมนต์แล้วก็ฟ้องอ่ะที่เขาทำกันอ่ะ มีคนทำจริงนะคะฟ้องอ่ะหมิ่นประมาทมันเรียกเงินได้นะพูดตรงๆเพราะว่าคนส่วนใหญ่เวลาโดนฟ้องแล้วหมายศาลไปบ้านก็อยากจะไกล่เกลี่ย และถ้าเป็นจำเลยอ่ะร้อยทั้งร้อยก็อยากไกล่เกลี่ยเรียกมาก็ เรียกเงินมาก็ให้ต่อรองเรียกเงินแล้วก็จบ จ่ายเงินกันหน้าศาลยังมีมาแล้วเลยค่ะ ส่วนใหญ่ศาลถ้าเป็นความผิดส่วนบุคคลนะคะศาลต้องให้ไกล่เกลี่ย บางคนทำเป็นอาชีพเลยนะไม่ได้ว่าใครแต่เห็นมาแล้ว ทำเป็นอาชีพเลยอาชีพคืออะไรอาชีพคือฟ้องแล้วก็เขาก็เรียกเงิน ทำเป็นอาชีพเลย ทำเป็นอาชีพเลย ฟ้อง ไล่เก็บคอมเมนต์ดิฉันเห็นมาแล้ว มันไล่เก็บคอมเมนต์มันโพสเพื่อดักให้เหมือนว่าสมมติว่าโพสแทงสวนน่ะ คนในสังคมเขาโพสไปแบบนี้มันเลือกโพสแบบนี้มันก็รู้แหละถ้าโพสแบบนี้แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่มันก็เลือกโพสแล้วบางคนก็มีความรู้กฎหมายด้วยแล้วมันก็ล่อให้คนเข้าไปคอมเมนต์ คนก็ด่าด่าด่ามันอย่างเดียว ก็ไม่รู้ข้อกฎหมายไงโมโหมันทำไมถึงมันถึงโพสอย่างนี้วะโมโหก็ไปคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์มันก็เก็บคอมเมนต์เลย แล้วมันก็ฟ้องแบบเงียบๆแล้วชาวบ้านส่วนใหญ่อะเวลาเขาโดนฟ้องเขาจะเอาตังค์ไหนไปสู้คดี ต้องจ้างทนายอีกอะไรอีกเสียเวลา ยกเว้นว่าให้ค่าเสียหายมันไปเถอะถ้ามันเรียกก็ต่อรองมันเอา นั่นแหละแค่นั้น มีนะคะเป็นอาชีพแต่ดิฉันไม่ทำค่ะ กดตะกร้านะคะอาจารย์เบียร์บอกเมื่อวานจะฟ้อง 300,000พวกที่กล่าวหาว่าโกงมันเขาเสียหายอ่ะ ก็เขาเสียหายอะค่ะไปว่าเขาขนาดนั้นนะเขาเสียหายนะ แล้วเขาก็เตือนเหลือเกินแล้วก็ยังไปว่าเขาอยู่อ่ะ ก็ยังไปว่าเขาอยู่อ่ะ กดตะกร้านะคะกดตะกร้าได้เลยค่ะกวนมีทอดมีทอดมีกวนมีกดตะกร้าเลยค่ะ ทอดมีกวนมีกวนมีทอดมี 1,100 ท่านกดตะกร้านะคะขอบพระคุณค่ะ อยากฟังหรือยังเนี่ยอีก2บ้านได้ไหม อยากฟังหรือยัง ที่ FC คุณบีเขาเขียนมาถึงดิฉันอะ ใครอยากฟังกดตะกร้าหน่อย อยากฟังหรือเปล่า แพรรี่มีอะไรอร่อยกินบ้างทุเรียนเลยค่ะอร่อยมากสั่งมาแล้วทุเรียนเลยทุเรียนเลยทุเรียนทอดเลยทุเรียนทอดเลย ไป ใช่ก็ถ้าพูดเขาเตือนแล้วว่าอย่าถ้าเขาเตือนแล้วว่ามึงอย่าพูดนะแล้วเขาชี้แจงแล้วก็ยังไปว่าร้ายให้เขาอยู่อย่างเงี้ยอันนี้250กรัมค่ะอยากฟังรีบกดสิคนที่ยังไม่ได้กด <laughs> คุณโจ๊กอยากฟังเรื่องเล่าแล้ว กดก่อนค่ะถ้าอยากฟังก็กดก่อน อีก2บ้านมากดเลย ถ้าอยากตัดต้นโพแนะนำอาจารย์คนไหนดิฉันไม่แนะนำนะครับเพราะฉันไม่ได้เชื่อทางนั้นแต่ถ้าคุณพี่เชื่อเรื่องทางนั้นคุณพี่ต้องไปหาคนอื่นที่เขารู้ทางนั้นและแนะนำให้เพราะดิฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ค่ะถ้าเป็นดิฉันไม่ปรึกษาใครดิฉันก็ปรึกษา ช่างเลื่อยอย่างเดียว ช่างเลื่อยไม้ ดิฉันไม่ปรึกดิฉันไม่เชื่อเรื่องพวกนี้แต่ถ้าพี่เชื่อพี่ก็ต้องไปถามคนที่เขาเชื่อว่าเขาจะแนะนำอาจารย์ท่านไหนมาทำให้ แผ่นใหญ่แพรรี่ฉ่ำมากวันนี้ฉ่ำสิแต่เช้าแต่เช้าเลย ถุง500กรัมไม่มีนะมันจะมีแค่ถุงอันเนี้ย2ถุง250 2ถุง250 2ถุง แสดงว่า รถมันจบแล้ว กดให้หน่อยนะคะพี่กดให้หน่อยค่ะขอ2บ้านจ้ะหมอปลารับจบแต่หมอปลาเขาจะไปให้ได้ป่ะล่ะเขามีติดเคสหรือเปล่า ที่จริงถ้าเราไม่คิดอะไรมากก็ให้ช่างเขาทำแต่บางทีช่างบางคนเขาก็ไม่เอานะ แต่บางทีบางคนเขาก็ไม่ทำนะ ถ้าไปตัดต้นไม้พวกต้นโพต้นอะไรอย่างเงี้ย ประกรณ์ศรีโอเคไหมคะนี่แหละค่ะเป็นแฟนอินฟูต้องทำใจนิดนึงนะ เป็นแฟนอินฟูต้องทำใจนะคะต้องเข้มแข็งสงสารประกรณ์ศรีอยู่ดีๆก็โดนทัวร์ลง <laughs> ก็คิดซะว่ามันเพิ่ม engagement ก็แล้วกัน ขนาดไม่ได้พาดพิงไม่ได้ใส่ชื่ออะไรใครเลยนะโอ้โห ดิฉันเรียกว่าฝูงควายป่า ฝูงควายป่าพากันแบบ เข้าไปทัวร์ขายของให้มันซะขายของให้มัน ขนาดไม่ได้โพสต์ชื่อใครไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะคือถ้าใครตามประกรณ์ศรีเนี่ยทุกคนถ้าใครตามประกรณ์นะจะรู้เลยว่านางอ่ะเวลานางตอบคอมเมนต์ที่แบบบูลลี่นางอะไรนางจะตอบแบบนั้นแหละ แล้วไอ้ดราม่าดิฉันน่ะนางไม่เคยแชร์ไม่เคยไลฟ์เพราะนางก็คงจะคิดว่าเป็นเรื่องส่วนตัวของดิฉันเรื่องอะไรอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรื่องปกติเรื่องดราม่านางไม่ยุ่งอยู่แล้ว นางไม่ยุ่งอยู่แล้วเพราะนางรู้ว่าดิฉันเอาอยู่ดิฉันชี้แจงได้ดิฉันอะไรได้นางไม่เคยกระโดดร่วมวงดราม่านะ นางมีแต่โพสต์ของนาง แล้วอยู่ดีๆก็คนก็เข้าไปคอมเมนต์ดิฉันงงมาก โอ้แล้วคอมเมนต์แบบโอ้โหบางคอมเมนต์ก็ แล้วก็ส่วนใหญ่ 80% อวตารทั้งนั้นมาช่องดิฉันไม่ได้หรอกคะลงหลุมหมด ดิฉันจับโยนลงกระทะทองแดงหมด ดิฉันจับโยนลงกระทะทองแดงหมด ดิฉันจับโยนกูไม่ให้โอกาสด้วยค่ะเม้นเกียนเม้นอะไรไปด่าดิฉันได้แต่ด่าที่เพจอื่นแล้วกันดิฉันเปิดโอกาสให้เต็มที่ ก็ด่าได้ในเพจอื่นแต่ถ้าข้อความไหนอันไหนที่ฉันรู้สึกว่าโอ้เนี่ยเป็นการชี้แจงแบบเป็นเรื่องเป็นราวเห็นต่างเราก็จริงนะแต่เนี่ยชี้แจงเป็นเรื่องเป็นราวเลยโอเคนู่นนี่นั่นดิฉันจะเอาไว้ ถ้ามาเกียนก็ลงหลุมไป จับโยนลงกระทะไปอยู่ในกระทะทองแดงแล้วกันนะเพื่อนเยอะดีนะ <laughs> ยิ่งถ้าเป็นแบบถ้าแบบที่เข้าไป ที่ช่องประกรณ์นะถ้าเป็นช่องฉันนะลงหลุมหมด อวตารทั้งนั้นไม่กล้าใช้ช่องจริง จริงอวตารมาแล้วไม่ต้องรับผิดชอบอะไรไงเวลาด่าให้คนอื่นก็แฟร์ๆกันค่ะไม่เป็นไร <laughs> กดตะกร้านะคะกดตะกร้านะคะเป็นผู้ฟังที่ดีค่ะแม่กดตะกร้าเลยกดมาแล้วอ่ะเดี๋ยวจะเล่าแล้วอ่ะ10 บ้านแล้วอ่ะเดี๋ยวเล่า ไป เดี๋ยวเล่าไปอ่ะ ไป ให้เรายังคะ ให้เรายัง 1,400 ท่านให้เรายัง